สวัสดีครับ ชาว BadnessGamer ทุกท่าน โอ้โห ชื่อภาคขึ้นมาขนาดนี้ หลายๆคนน่าจะรู้ดีนะครับสำหรับ Battlefield Hardline นะครับ น่าจะเป็น Battlefield อีกหนึ่งภาคที่ใครหลายคน เรียกว่าบางคนอาจจะไม่รู้จักเลยนะสำหรับสาวก Battlefield บางคนอาจจะรู้สึกว่าลืมลืมไปแล้วก็ได้สำหรับภาคนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นภาคที่แฟน Battlefield เนี่ยไม่ไม่จดจำกันเลยนะครับเรียกว่าไม่ชอบกันเลยนะซึ่งผมก็เป็นหนึ่งคนที่ คือถามว่าชอบไหมตอบตรงๆเลยนะผมรู้สึกโอเคนะผมเล่นได้นะครับไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่ว่ามันดันแบบไปเหมือนขัดใจของใครหลายคนที่หยิบคำว่า Battlefield มาใช้กับเกมนี้ที่เป็นแค่ทหารกับตำรวจเอ้ยเป็นแค่ตำรวจกับโจรที่สู้กันนะฮะซึ่งวันนี้เราจะมาลองเล่นกันดูเนาะคิดถึงเหมือนกันสำหรับเกมที่ Battlefield ที่ทุกคนลืมกันนะสำหรับ Battlefield Hardline นะซึ่งก่อนดูลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยนะครับผมโอ้โหผมเล่นไปตั้งสามสิบสามชั่วโมงเล่นตั้งแต่สองพันยี่สิบเอ็ดครับผม <laughs> Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่านเติมไวได้ทันใจมีโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆทุกๆเดือนมีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรรไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี หรือว่าเกมในมือถือก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบายมีหลายช่องทางในการชำระเงินไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยากหากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผมฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับก็ในส่วนของการเล่นนะก็ต้องเล่นผ่านหน้าเว็บนะครับสำหรับเกมนี้นะซึ่งตอนนี้เท่าที่ผมดู ping น้อยสุดน่าจะสองร้อยครับสองร้อยยี่สิบสามถ้าน่าจะน้อยสุดละคือ ping หนึ่งร้อยอ่ะมีให้เล่นนะแต่ไม่มีคนเล่น <laughs> คือห้องอื่นก็มีคนเล่นนะเวลาที่ผมอ่านตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มนะครับเวลาเมืองไทยแต่ว่า ประเทศอื่นไม่มีเลย ไม่มีคนเล่นเลยน่าจะเซิร์ฟนี้เซิร์ฟเดียวแหละ จอยครับว้าวเข้าเกมกันมาแล้ว ผมจะโดนเตะไหมเนี่ยไม่โดนเนาะโห ping ping สองก็มีคน ping โห ping สามร้อยยังเล่นเลย เล่นอาชีพอะไรดีครับเอ่อซึ่งปืนสองฝั่งเกมนี้เนาะหลายคนน่าจะอาจจะยังไม่รู้หรือว่ารู้แล้วนะที่แบบ ปืนมันจะแบ่งแบ่งฝั่งกันนะครับฝั่งไหนสมมติตำรวจก็คือเป็นปืนตำรวจโจรก็เป็นฝั่งโจรอะไรอย่างเงี้ยครับโอเค ไหนว้าว คือเกมมันก็โอเคนะโดยส่วนตัวนะครับไปฮะ ประตูอยู่ข้างหน้าเหรอ Molotov อุ้ยโดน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 มีคนโดนโอ้โอ้ไม่ได้โดนอ่ะเดินเดินติด reload จึ๊บจึ๊บมาเลยเพื่อนโอ้มันติดมันติดโอเคเพื่อน ศัตรูไปไหนกันหมดครับ ข้างหน้าปะ ขอยิงตัวแรกหน่อยดิขอยิงตัวแรกหน่อยไม่ยิงตัวแรกเลย เฮ้ยเล็งไวอยู่นะ เล็งไวอยู่นะ ตายอยู่ตายอยู่ตายหนึ่งตายหนึ่งโอ้ย โอเค โอเคอันนี้อันนี้โยนยาใช่ไหมโอ้ทำไมมันมืดๆอย่างงี้หรือว่า โอ้ใครยิงมา โอ้โหศัตรูข้างบนโอเคโหแต่เล็งกันไวมาก movement มันมันไวอยู่นะโดยส่วนตัวคือลองเล่นดู movement ไม่ได้ช้าเลยเนี่ยเออตอนนี้คือหลง map อยู่นะฮะไม่ต้องงงนะทำไมผมเดินไปเดินมาผมหลง map นะตอนนี้เราต้องไปจุด A ใช่ไหม เฮ้ยนี่ศัตรูนี่หว่า กดไปดิครับ reload เออ สวย โอเค โอ้ยยิงติดเพื่อนเอ้ยเราต้องไปยึดจุดไหมไม่ได้ยึดจุดเลยครับตอนนี้ ไป เอ ดีกว่าไป เอ ดีกว่า โอ้ยังหล่อเท่โดนลงมาอย่างงี้สวย โอ้ โอ้โหยิงอย่างยาก <laughs> ผมว่าโดยส่วนตัว gameplay มันไวกว่าพวกมันไวกว่าพวกไอ้นี่อีกนะ ไวกว่าเอ่อไวกว่าอะไรนะไวกว่าเอ่อ ภาคสี่เออโหนึกชื่อภาคอยู่ผมว่าไวกว่าภาคสี่อีกนะโดยส่วนตัว มีศัตรูปะเอ้า เอ้า มาฮะโอเค ตูมาเต็มเลยตูมาเต็มเลยสวัสดีเพื่อนโอ้ยได้ตัวนึงอ่ะนี่ผมฆ่าไปห้าตัวเหรอ อะไรวะไวจังเฮ้ยเกิดข้างบนอย่างนี้มุมดี ปืนตรงไหม ตรงตรงไหมวะ โอเค โอ้โดนไหมน่ะ เอ่ออันนี้ไม่มีเอ่อไม่มีไม่มียาเนาะโอเค อู้ โป๊ะอุ้ยตายด้วยว่ะ สวยสวยอยู่ เอาไปอีกหนึ่งลูก ไม่โดนเหรอโอเค อ่าโอเคสวยอยู่ ลุยหน่อยไหม อยู่ข้างบนมานานละลุยคนบ้างแล้วกันเพื่อนสวัสดีครับ ศูนย์หมดครับแป๊บนึง นอนก่อนโอเคสวัสดีเพื่อนตายหนึ่งสวยอยู่ตายป่ะเมื่อกี้ ไม่ตายเหรอโอเค <laughs> เล่นผมว่ามันเล่นยากนะเออลองดูผมว่าถ้าเทียบกับภาคสี่ไวกว่าภาคสี่นะครับสำหรับภาคนี้เนี่ยพวกปืนเนี่ยพวกอะไรเนี้ยจะซื้อของเนี่ยเราจะปลดเราจะแต่งปืนเราต้องซื้อนะฮะเกมนี้ ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่เออโอเคก็ก็เจ๋งดี มันก็มีระบบใหม่ซึ่งหลายๆคนบางคนก็ไม่ชอบนะแล้วผมติดกล้องอะไรไกลยังวะเนี่ยบีโดนยึดแล้วแล้วผมไม่รับนี่ปืนรัวปะเนี่ยรัวใช่ไหม โอ้ ยึดหมดแล้วเหรออุ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้นอยู่ฐานเกิดแล้วดูดูจากในแมปครับ ดูเดือดแน่นอนสภาพนี้ โอ้จริงผมก็อยากรู้นะว่าไฟฟ้าเนี่ยมันคือไฟอะไร อาจจะชนะแล้วเหรอ โอเค ห้ามยิงรัวภาคนี้ก็เป็นภาคที่ห้ามยิงรัวต้องค่อยเคาะนะครับโอเคครับ Throwing fire ผมติดกล้องใกล้มันนี่หว่าโอเค ฮึบ อึบ โอ้ไฟไฟ โดดไม่ขึ้นเหรอวะโอ้
First come, first serve.
What อะไรอ่ะถ้าตายอะไรอ่ะ โอ้สุดยอด โอ้ สวัสดีเพื่อนโอ้ได้ตัวหนึ่ง <laughs> เมื่อกี้ถ้าตายอะไรอ่ะจบแล้วดิใช่ไหมเพลงขึ้นอย่างงี้น่าจบแล้วครับ พึมปรึมพึมพึมเอือ วอร์มเกมแรกเราวอร์ม <laughs> แต่ผมชอบนะตอนจบอะแต่เกมนี้มีเรื่องลิขสิทธิ์ด้วยนะครับพวกเพลงขับรถอะไรพวกนี้มีลิขสิทธิ์นะเออซึ่งผมก็โดนนะ <laughs> คลิปเก่าผมโดนนะครับเกมแรกเราวอร์มครับอันดับของเราอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด อ่าไม่เป็นไรแต่ก็ยังมีคนเล่นนะแม้ว่าเป็นภาคที่ถูกลืมแต่คนก็ยังเล่นกันเยอะนะ ว้าวคราวนี้มาเล่นนี่เราเล่นสลับฝั่งนะฝั่งตำรวจนะครับอ่าเห็นนะปืนก็ไม่เหมือนกันละเออเล่น เอส จี เหรอ เอส จี นี่แหละ ไปอันนี้เป็นทีม deathmatch นะโอเคยังไงศัตรู
Got one over here.
ตายโอเค นะครับต้อง ยิงต้องยิงเป็นต้องยิงแบบค่อยๆยิงอ่ะต้องแบบอ่าต้องค่อยกดครับกดค้างคือไม่โดนโหทำไมเล่นคิวกันเยอะจังวะ
Over here, med kit.
สวย
Guy right there.
ศัตรู โอ้โห scope ไกลซะด้วย สวัสดีเพื่อน ไม่โดนเลยเหรอวะ โอ้
Guy over here.
ติ๊กศัตรูได้เหมือนเดิมนะก็ตาม
There.
ตามฉบับภาคสี่นะฮะที่แบบสามารถ กดติ๊กศัตรูอะไรอย่างงี้บอกบอกตำแหน่งให้เพื่อนได้นะอ่า
One of these guys is down.
สวยอุ้ย reload ไวอยู่นะ <laughs> SCAR-H ภาคนี้ reload ไวมาก สวยอยู่ scope ไม่ต้องติดแล้วเพื่อน ตายดิ ข้างบน reload อืม reload เออ ตายสวย
You got one above you.
ข้างบนอยู่อ่ะมี one above อยู่ เย่ I know ความลงไปก้อนหนึ่งลูกอุ้ยศัตรูเยอะมาก โอ้เป็น scope ด้วยยากเหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยว ศูนย์ก่อนเดี๋ยวศูนย์
Got ammo.
อันนึงนะ ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน นี่อ่าอ่าไม่ติด
Grapple right here.
ไม่ติดเหรอ อ่าอันนึงนะไม่ติดไม่โอ้ก็จะขึ้นข้างบนนะ เล่น SCAR-H นี่ล่ะไงล่ะ
Armed suspect down.
เฮ้ยเพื่อนเล่น sniper เหรอ ไม่ใช่นี่หว่าอ๋อสี่หนึ่งหก อะ เง ปืนทอมมี่อะนะ ว้าวมันจะยิงคน เหรอมันตำรวจเขาใช้ปืนอย่างนี้ด้วยเหรอครับโอ้สุดยอด อาจจะใช้แหละแต่ไม่ใช่ยุคนี้ <laughs> ไม่ใช่ยุคในเกมนี้ อาวุธเกมนี้ก็เลือกยากเหมือนกันเนาะ โอ้ เออกระบอกแรกเลยแล้วกันจะได้มี scope อ่าโอเค เกิดมามันต้องเก็บเลเวลด้วยนะครับพวกปืนเนี่ยคือเก็บได้ถึงเลเวลใช่ปะไม่ใช่ว่าคุณจะปลดล็อกได้เลยนะคุณต้องใช้ตังค์ในเกมซื้อด้วยนะเออก็เป็นอะไรที่แบบ ก็เจ๋งดีนะผมว่าระบบก็ก็ก็แปลกใหม่ดีนะแต่ว่า เย้ยโดนยิงโอเค เฮ้ยเกิดใกล้ๆศัตรูว่ะผมเปลี่ยนปืนเป็นปืนแรกสู่ของตำรวจมาแล้วฮะ โอเค แสงก็ถือว่าทำดูดีดูดีอยู่ อะ อ่ะลุกขึ้นอ๋อโอ้ฉีดยาโอ้โหมือไม่มือไม่ตรงด้วยไม่เป็นไร เนี่ยศัตรูอยู่บนบ้านกันเยอะมากข้างหน้ามีคนปะ มันเข้าไปแล้วเพื่อน reload เข้ามาก่อน อุ้ย ได้ ตัว
Took down a suspect.
โอเค ฮึบตายป่ะเพื่อน มี sniper ยิงมาฝั่งตรงข้ามของเรา กำลังวิ่งใส่ครับ อึด อึดอือโอ้โห
Got an incendiary on the way.
เฮ้ยความเปิดไฟโดนด้วยป่ะ สวัสดีเพื่อนฮิวอะไรล่ะ มีคนโดนมีคนโดนมีคน อุ๊ย สองตัว น่ามีคนว่ะผมเห็นอยู่ อะ ไม่ตายเหรอโอเคตายละ ที่เหมือนจะโดนหัวนะแต่ไม่ตายไม่เป็นไรครับตายแล้ว เฮ้ยเสียงอะไร โอ้โดนยิงโดนยิงโดนยิง สวัสดีเพื่อนเออสวยอ้อ ผมชุบได้นี่ไงโอ้โหสุดยอดเป็นตำรวจนี่มัน ยาดีจริงๆ เออเลือดไม่มีแล้ว เออโอ้ยมันจะตายซะแล้ว เฮ้ยยนยาฮึบอืมข้างหน้ามีคนใช่ไหมน่ะ ตายหนึ่งโอเค มันมันจะฆ่าเพื่อนเราโอ้ยสวยอยู่
I got one. He's down.
หมดไปหมดไปแม็กหนึ่งกว่าจะตายพวกคุณเอ้ย อุ้ยระเบิดโอ้โหมาทุกอย่าง เกิดอย่างไกลไกลวิ่งกันเหนื่อยเลย โดนไหมโอเคโดนอยู่สามสิบสาม damage น่ายิงจากขวานั่นแหละ โดนหัวเมื่อกี้ โอ้จะวิ่งเข้าข้างในไม่ทันอีกแล้ว มีปืนอะไรผมหยิบมาเล่นวะตอนเนี้ย เราต้องค่อยๆปรับก่อนนะฮะเพราะว่าเรายังผมรู้สึกว่ายังไม่ชินมือภาคเนี้ย ขอปรับก่อนอีกสักเกมหนึ่ง <laughs> สรุปปรับทุกเกมอะ ได้ไหมเพื่อนเออ โดนยาก่อน reload อืม
Out of ammo!
ตายปะ กระสุนหมดโอ้โห reload reload นานด้วยกระบอกเนี้ยโอ้โหสุดยอด
Suspect is pinned down!
สวยตัวเมื่อกี้ตายละ ใช่ไหมมีคนนะผมเห็นใน map แกอยู่ไหน อยู่ไหนอะ What อ๋ออยู่ข้างบนหลังคา <laughs> ผมไม่ไหวแล้วนะผมขอ sniper มายิงมาหน่อยดีกว่า วัดซะหน่อยวัดอ้าวอะไรเนี่ยเฮ้ยพายุทรายอะครับสองศูนย์ที่สองปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยอย่างนี้ sniper ก็เหงาไปเดี๋ยวครับเพราะว่าระยะไกลคือมองไม่เห็นแล้วนะฮะ เฮ้ยสองศูนย์ที่สองมาครับ <laughs> เออใครอาจจะไม่รู้ว่าภาคนี้มีมีไอ้นี่ด้วยนะฮะ ไงล่ะโอ้เจอพายุทรายเข้าไป สองศูนย์ที่สองชิดซ้ายบอกเลยชิดซ้ายนะครับ โอ้ยมองไม่เห็น Too big map for deathmatch ถูกต้องครับ ทีม deathmatch ผมว่ามันใหญ่ map มันใหญ่ไป แล้วที่ซุ่มมันเยอะไป โอ้โห แสงอะไรเนี่ย โอ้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  my god เนี่ยมีผลกับการเล่นเยอะเลยนะไอไออย่างเงี้ยมองไม่เห็นเลยครับ ดูดิ มองระยะไกลไม่เห็นเลยอ่ะ เออ สวย
Got that one. He's out.
เยี่ยมเลยเพื่อน ขอบคุณสำหรับยานะครับ จะขึ้นไปข้างบนนะ โอเค นี่แหละปืนพกอีสปอร์ต มา ยิงก่อน อ่า ได้มุมยิงละ มา ออฟคณะมีศัตรูครับเพื่อน โอ้โห โดนนั่น โอ้โห ตั้งตัวหนึ่งยิงตั้งนาน สวัสดีเพื่อน ตายหนึ่ง สวยเพื่อน อ๋อแฟต แฟตเคนนี้มองไม่เห็นเลย ตายปะตาย โอเค สวย เอ้า ได้คิวได้คิวจากไหนวะ มุมดีอยู่นะ ตาย สวย เย้ย มีคนยิงมันระเบิดอีกแล้ว โอ้โห อย่างแม่นซะด้วย เออ หลบไม่ทัน grabbing hook เอ้ย อีกหนึ่งระบบที่ผมชอบนะในภาคนี้นะครับ ไม่เลยโคตรเท่ แล้วปืนนั่นไปไหนแล้ววะ มาเราได้ปืนยิงไอ้นี่แล้ว ไม่ละบินไปเลยจะดีกว่า โอเค วาง zipline แล้ว zipline zipline เฮีย หลบก่อนหลบก่อน โอเคได้อยู่ reload เออ โอ้โห ปืน <laughs> ยิงอย่างยาก กระสุนหมดแล้วนี่ว่าอ้าวกระสุนหมดแล้ว โอ้ ไปดิครับเพื่อน อ้าว ไปกดกระโดดไวไปหน่อยสิ เย้ย ผมโดนยิง โอ้โห ปืนตรงซะด้วย ตรงแนวเลย เสียงอะไรคะโดนช็อตเย้ยระเบิดแน่แน่ อย่าคิดนะว่าจะวิ่งไปโดนนะเพื่อน ไม่โดนเลยครับเพื่อน แน่รู้ว่าระเบิดนี่นะอาเจ๊แน่อุลโอ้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  โอ้ อ้าว what ผมโดนปืนช็อตไฟฟ้ายิงตาย ดีเพื่อน โอเค สวยอยู่ โอ้ยมุมมุมมุมอ้าวอ้าวได้ฮะ ยิงไปก่อนยิงไปก่อน โดนอยู่ เย้ยนั่นศัตรูนี่วะ
Right there.
โดนไหมโดนอยู่อะแต่ไม่รู้โดนอะไรครับ โอเค เคาะไปเอาเคาะฮะ ระยะนี้เคาะได้ด้วยเหรอ โอเค คือต้องกด ต้องกดแบบทีละนัดจริงๆครับ โอเค zipline ไปไหนอะ นี่ยิงไปก่อน เอาถือ
Zip line here.
ไปบึนบลืนโอ้โห มาอย่างหล่อเท่ อ่ะอ่ะอ่ะ โอเค โอ้โหไม่ <laughs> มาทำไมเนี่ย ผมควรแต่งปืนใหม่ใช่ผมควรแต่งแบบนี้ คือแต่ก่อนอ่ะผมไม่ได้แต่งเลยเว้ยเพราะแบบว่าเหมือนแบบไม่อยากแต่งอ่ะกลัวเปลืองตังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเออผมว่าควรจะแต่งแล้วล่ะไม่งั้น เอออย่างเงี้ยค่อยน่าเล่นหน่อย โอเค เราจะชนะแล้วโอ้เกมนี้เหมือนไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ครับ คิดว่า warm อีกสักเกมแล้วกันนะฮะ <laughs> warm โอ้ เออ ต่อไป Downtown ครับขอ Conquest ได้ไหมทีมเนสเล่นลำบากมาก ด่านต่อไปทีมเนสอีกแล้วเหรอ โอ้ my god อ่ะ จริงจังซะหน่อยจริงจังซะหน่อยอ๋อเข้ามาเป็นบัตรวันนี้ครับโอเคเลยไปลุย ก็เป็นหนึ่งด่านที่โอ้โหวันนี้เรียกว่าเล่นเล่นสามสามไม่นี่นะสามอะไรนะสามโหมดเลยนะ มันเป็นโหมดขโมยเงินนี่เออใช่อ้าวแล้ว เพื่อนขึ้นไปไหนเนี่ยทำไมลิฟต์ภาคนี้มัน มันแคบแคบโอเค อะไรวะเพื่อน reload เราต้องขโมยเงินเราต้องกลับบ้านใช่ไหมรู้สึก ใช่อยู่ใช่อยู่โอ้ไปฮือไปไม่ทัน เพื่อนเราขึ้นมาข้างบนทำไม เออ สวัสดีครับ เยอะมีคน ไม่ต้องไม่ต้องยิงเพื่อนไม่ต้องยิง ว่าไงครับ reload สวย ไม่ต้องไปเออทิ้งเงินไว้ตรงนั้นแหละเยี่ยมเขาเรียกว่าเกมชิงเงิน เกิดบนโอ้ วัดทำไมปืนมาถึงยิงอย่างเงี้ย อ่ะโอเค ไปครับลุย สวัสดีเพื่อนตายโอ้โหกว่าจะยิงตายแต่ละตัว Molotov โอ้เอาเอาได้ฮะเอา ได้ได้ไงวะเอา Molotov ได้ kill ด้วยครับ เอ่อ X magazine แล้วกัน เอ้า เพื่อนขึ้นมาข้างบนอีกแล้ว อ๋อลงมาข้างล่างนี่หว่า ตายหนึ่งเพื่อน มีปะ มีตัววิ่งขึ้นไปปะ อุ้ยตายนี่หว่าสวย ใช่เราต้องขโมยเงิน เร็วเก็บเงินเร็วๆ เข้าไปก่อนแล้วไปแล้วครับ โอเค ได้ยาแล้วไปดีกว่าฮะเฮ้ยได้เลือดได้ได้เงินเต็มแล้วได้ยาแล้ววะไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่าเฮ้ยมันไปขโมยเงินในเซฟเรานี่หว่าเห็นอยู่ เห็นเงินรถ อ่า ออด เออปั๊มยาก่อน มาขโมยเงินเราไป เราก็ต้องเอาเงินเราคืนโอเค ยี่สิบเก้าทับสามสิบสองครับตอนนี้โอ้เป็นโหมดขโมยเงินที่โคตรวุ่นวาย อุ้ยสายเต็มเลยสองตัวอย่างน้อยก็ได้ตัวนึงครับ สวัสดีเพื่อน โอ้โหทำไมแหลกหาจริง <laughs> อะไรเนี่ยมันอยู่ที่ไหนเนี่ย อ่าไม่เอาชุบมาด้วยว่ะเพื่อนโทษที โอ้มองไม่เห็นแสบตา เป็นโหมดที่ดูวุ่นวายดีนะครับโหมดนี้ อุ้ยอะไรเนี่ยเอ้าเฮ้ย what แล้วผมเกิดมาคือผมโดนดาบฟันตายโอ้โหอยากจะร้องไห้ <laughs> แล้วโจรเขาแต่งตัวอะไรกันวะเนี่ยหนักจริง reload เฮ้ยตรงนี้ก็เป็นมุมดีอยู่นะ ตรงนั้นก็คุ้มกันเพื่อนครับ โมลโมทอป ไม่ต้องไปไหนเพื่อนตายไปก่อน โอเคสวย โอเค สมบูรณ์ยังเนี่ย ตาย มันเอาเงินอ๋อมันเอ้ยเราได้เงินนี่หว่า เก็บเงินก่อน ไวที่สุดไวที่สุดเจ็ด แปด เก้า สิบครับอืม ไปดิครับเอาเงินไปเก็บโอ้ยเราโดนขโมยเงินโคตรเยอะเลยฝั่งนู้นมาขโมยเงินเราโอ้ยขโมยไปดิเพื่อนคุณขโมยผมผมก็ขโมยมาผมเงินเยอะกว่า นี่ใส่สิบเยี่ยมครับ ต่อไปเป็นอะไรดีเออนี่เล็งไวเล็งไวอ่าโอเคสวย เราเจ็ดสิบกว่าแล้วนะ อ้าวอ้าวรถศัตรูแล้วนะอ้าวยิงอ๋อโอเค แต่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งคือภาคนี้สามารถยิงพวกพวกรถอะมี damage ด้วยนะครับแม้ว่าจะหนึ่งก็เหอะแต่ยิงเข้าผมก็โอเคนะเพราะรถภาคนี้มันไม่ใช่รถแบบ ไม่ใช่รถแบบติดติดอะไรนะ ติดเกาะกันอะเออนั่นคือข้อดีที่ผมชอบมากๆนะ กดไปก่อนโอ้ได้ด้วยว่ะ ปืนอะไรอะเพื่อน ยืมหน่อยนะ เทรัวด้วยเยี่ยมครับแล้วอะไรทำไมมันใส่หน้ากากเหรอ ไม่รู้โดนมาแล้ว โอเค โอ้ยิงยากซะด้วยโอ้ เออตายอยู่ reload เออ reload ไวอยู่นะ โอ้โหโดนแค่สองนัดเท่านั้น ไปแล้วครับ โอ้โหมากันเต็มมากันเพียบมากันเพียบเลย อ้าว disable ไปแล้วว่ะสวยอยู่ โอเค reload เย้ยอ้าวเพื่อนเราเอง โอ้ยเฮลิคอปเตอร์แต่มันยังนำอยู่นะ เย้ย โอ้อะไรเนี่ย อ่าเอานี่หอเพื่อนเราเหรอ กดค้างไปก่อน reload เย้ยศัตรูมาโอ้โหกำลัง reload เลยเดี๋ยวว่ายิงกันเงินกระจายโหตอนนี้แต้มเรานำแล้วนะฮะไอ้เยี่ยมครับเฮ้ยมันมันขับรถมามันขับรถมามันขับรถมา จะมาขโมยเงินเราเหรอเพื่อนไม่ได้หรอกมั้ง นี่ครับเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมชอบในภาคนี้ครับเรื่องขับรถเนี่ยคือแบบเสียงรถเนี่ยคือแบบดูเดือดมากนะ รถตอนนี้ผมขับเหมือนเล่น จี ที เอ ฮะตอนนี้โอ้โอ้ jump bonus ด้วยนะฮะคุณแค่คุณ กระโดดคุณก็ได้คะแนนนะ โอเคไปเลยครับ มีคนยิงผมมาโอ้ รถจะระเบิดแล้วเออทันพอดี เออ โอ้ เราสามารถขโมยเงินมันได้นะเออ เออขโมยเงินมันนี่ครับได้คะแนนเยอะกว่าด้วย เออเหลือเวลาแค่หนึ่งนาทีครับ แต่ขโมยนานนะขโมยเงินศัตรูนี่คือโคตรนานเลยเด้อ โอ้ตำรวจ คุณตำรวจครับเออผมตายก็ได้ เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์เหรอ โอ้ย โอ้ย damage ห้าโอเคเยี่ยมไปเลยครับ สวยมากเพื่อนโอ้ย มันเอาฮอไปเรือตายก็ได้โอ้ยแสงตั้งแสบตาแล้วก็ลงล่างดีกว่าครับ สวัสดีครับ เออ ขอตัวก่อนตายนะก่อนจบเกมเนี่ยไม่ใช่ก่อนตาย เรียบร้อยครับผมอ่ะโอเค วันนี้ก็มานี้แล้วกันครับสำหรับเกม Battlefield Hardline นะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่สนุกดีนะครับถ้าปิงไม่เยอะผมว่ามันก็ยังเป็นเกมที่สนุกนะเออแล้วก็ระบบมันก็เจ๋งดีนะครับโอเควันนี้มานี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผม จะสี่สิบสองไหมไม่สี่สิบสองด้วย <laughs> สวัสดีครับบ๊ายบาย สิบแปดคิวครับก็โอเคนะปิงขนาดนี้เล่นได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดแล้วครับสำหรับผมนะ